ป๊าปี้สวัสดีค่ะ นานะ สวัสดีค่ะ
ไปเลย
เช้านี้เราจะไปไหนกันนะ
ไปดูหายแข็งหลงกัน
โอเค ไปเลย เราขึ้น Thai Lion Air นะคะ เดี๋ยวเราเอากระเป๋า drop ก่อน เพราะเมื่อกี้เราเช็คอินแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้เราเช็คอินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เอากระเป๋าโหลดแล้ว เราทานข้าวกันก่อน ขึ้นมากินข้าวกันข้างบนกัน โอเคไหม ไป กินอะไรกันดีนะ
เราอะเราอยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะจะไปขึ้นเครื่องค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
ได้ค่ะ ไปกัน ป๊าปี้กำลังจัดสรรสถานที่ รถเข็นของน้องอยู่
รถเข็นพลังถล่ม
ของเรา gate เบอร์ยี่สิบสี่ บินตอน เก้าโมงครึ่งค่ะ
จะได้คิวหายใจกันแล้วนะ
ผ่านเข้ามาแล้วนะเตรียมขึ้นเครื่องกันนะจ๊ะ ป๊าปี้ง่วงตลอดเวลา
แม่กับเดี๋ยวนะได้ไง หนูยิ้ม
กับนานะที่ร่าเริงตลอดเวลา
หนู
พี่ไปทำอะไรนะนะ
นี่พี่เบ ย์อยู่พี่เบย์กำลังเทคิว ให้นานะมากินอ่ะ
<laughs>
ให้พี่เบลกิน
อุ้ย ค่ะ ตอนนี้อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ เตรียมขึ้นเครื่องบินค่ะ นะตื่นเต้นมากๆไหม โอเคเดี๋ยว
ตื่นเต้น
เดี๋ยวเราจะเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงไปถึงที่มาเก๊า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ Hengqin Port นะคะ เพื่อ อ่า ข้ามด่านไปประเทศจีนกัน โอเคนะ เจอกันที่เมืองจีน
บ๊ายบาย
เตรียมลงกันแล้วค่ะ
เราจะลงอะไรอ่ะ
ลงที่เกาะมาเก๊า
ลงบนน้ำ
ลงน้ำเหรอ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมันเหมือนในน้ำเลย นี่เราจะลงบนน้ำกันจริงๆเหรอเนี่ย
อ่างว่ายน้ำได้ไหม
มีสระว่ายน้ำด้วย ว่ายน้ำด้วยได้
เย่
ถึงแล้ว ตอนนี้เรามา รับกระเป๋าแล้วก็เตรียมรับ
ตรงนี้เหรอ
stroller ก่อนเลย รถเข็น
เอามาฟังมามาแบบ
อ่ะ เดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่ไปที่ Hengqin Port กัน เพื่อเตรียมตัวไป ที่จูไห่ค่ะ เรานั่งแท็กซี่ไปที่ Hengqin Port กันนะคะ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า นะ ว้าว
อ่า
The Londoner โอ้ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานข้ามด่านค่ะ นี่เราจะเตรียมตัวเข้าไปที่จูไห่กันแล้ว
วิ่
ถึงด่านที่เหิงฉิงแล้ว
ว้าว นี่หนูเดินอยู่ข้างล่าง
อยู่หน้าด่านกันแล้วค่ะ แล้วเข้าไปข้างในกัน โอเค ไปเลย let's go นะ ผ่านด่านมาแล้วเรียบร้อย
เรามาทดสอบกันว่าใช้ WeChat Pay ได้หรือเปล่า
ได้การกินเฮทีเย่
กับร้านให้ที
รอคิวแป๊บหนึ่ง อันนี้คนนี้งอมแล้ว
ไปนั่งกันไหมเนี่ยไปนั่งกันไหม
เราเรียกเป็นตัวดีดีพรีเมียมไปนะคะ อร่อยไหมอะนะ อร่อยไหม อิ่มแล้ว โอเค อร่อยนะ happy happy ไหม เดี๋ยวไปถึงโรงแรมเราไปเล่นน้ำกัน ตอนนี้เราอยู่ในเกตี้แล้วนะคะ เราเรียกรถไปที่โรงแรมแล้ว จำได้ไหมว่าโรงแรมเราชื่อว่าอะไร Hyatt Regency
ให้แจกวีแกนตี้
<laughs> น่ารัก เราเลือกนั่งเป็น Didi Premium มาเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ รถสะอาดและหอมๆหน่อย แล้วก็
วิ่
จะได้การบริการดีๆ แพงนิดนึง แพงกว่าประมาณสิบกว่าหยวน แต่ว่าเราซื้อความสบายใจเอา
โอเคเข้ามานั่งชิดเลยค่ะ
กินน้ำได้นะคะน้ำได้ไหมคะ กินน้ำได้นะคะ อืม
กระเป๋า น่ะ
เดี๋ยวเรานั่งจาก ที่ Hengqin Port นะคะ แล้วจะไปที่โรงแรม Hyatt Regency ประมาณสิบนาทีก็ถึงแล้ว นานะบอกว่าวันนี้นานะไม่อยากเล่นน้ำเพราะว่ากลัวไม่สบาย แต่จะเจอสระว่ายน้ำก่อนไม่รู้นานะอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ โอเค
ไม่เปลี่ยนใจหรอก
ไม่เปลี่ยนใจหรอกเหรอ
แต่ตัดภาพตัดภาพไปตรงไหนนะ
สภาพไม่เปลี่ยนใจหรอก นี่เราถึงที่โรงแรมแล้วค่ะ นาน่าจะถึงโรงแรมชื่ออะไรนะจำชื่อได้เปล่า Hyatt Regency นะ
ให้ไอวีเจนซี่ เย้
เดี๋ยวเราไปที่ เดี๋ยวเราไปที่ชั้นสี่กันก่อนค่ะ แล้วก็ชั้นห้าสระว่ายน้ำ แต่เดี๋ยวเราไปชิลกันก่อนที่ชั้นสี่
เลยอยากไปที่ขับ
โอเค อ่ะ
โอ้
จะกินอะไรไหม ตรงนี้เราหยิบได้หมดเลยค่ะ เอาอะไรดีคะ
กินมันเมโด
ไปสิ ไปหยิบกันไป
กินแต่มันเมโด
ได้ไปหยิบมัชเมลโล่กันพา survey Regency Club หน่อยได้ไหมคะ ที่นี่มีอะไรบ้างคะ <laughs> นี่ทำอะไร ทำอะไร ส่องไฟเหรอ ยิงฟันดิ <laughs> ดำทั้งปากเลย
นายกำลังทำอะไรคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Regency Club ค่ะ กำลังปอกส้มให้นานะอยู่ ก็ตอนนี้เรารอห้องค่ะ ห้องยังไม่เสร็จ
เด็กหน้าบูดข้างๆ
มุ มุดู
รอบนี้เรามาพักห้องสวีทเลย เราก็ได้เข้าพวกคลับ แล้วก็เข้าพวก Executive Lounge ด้วย
เย้เย้เย้
แล้วเขาก็มีพวกขนมอะค่ะ พวกข้าวเกรียบคุกกี้อย่างเงี้ยมัชเมลโล่
เย้ เย้
ชากาแฟ เครื่องดื่ม น้ำอัดลมได้หมดเลย นี่ปอกส้มให้นานะอยู่ เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาเดินมาหาแล้วว่าได้กุญแจห้องยัง เราบอกว่ายังไม่ได้กุญแจห้องเลย ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วอะ กี่โมงแล้วพ่อ บ่ายสามเนาะ เอา เดี๋ยวเรา เราเข้าห้องก่อน one six oh nine ไหนห้องไหนคะ
ไฟติ๊กไฟติ๊ก
one six oh nine one six zero nine
เก่งมาก ใช่ไหมนะ ใช่
ศูนย์เก้า
นู่นสุดทางเลยอืม
เอ๊ะ นี่เหรอคะ อ๋อจริงไง
ไปได้
baby ค่ะ baby come on ป๊าปิ๊อ่า
ให้นะเปิด นะเปิดแต่ปิดจะเป็นคนอะไรให้นะแตะข้างบนให้
อันนะคะ
แตะเข้าไปแตะเข้าไป โอ้
แค่ทางเข้า นี่คือแค่ทางเข้า ใหญ่มาก เข้าไป ของเรามาถึงในห้องแล้วค่ะ แล้วก็นี่ห้องน้ำ เขาทำ Happy Birthday ให้ด้วยค่ะ
ใครไม่ได้ใคร
หมามิ อ่าม่านเปิดแล้ว โอ้ย โอ้ยสวยมาก
พี่ซา
ว้าว
มานี่มานี่มา มีห้องนี้แล้ว
ค่ะ นี่คือห้องของเราในครั้งนี้นะคะ
นะกดให้อันนี้อันนี้เปิดม่านเดี๋ยวเราลองยังไงล่ะกด
มาค่ะ โอเคมามีมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรา กด กดเลย
ว้าว โอ้
ร้อนจริง
สวยมาก
จริงๆเขาว่าห้องเราพร้อมแต่แรกแล้วแต่ว่าเขา
เปิด
มาจัดห้องให้
อ๋อเขามาจัดห้องให
ข้าง้ล่างเอาไว้อะไรเนี่ย
ข้างล่างเอาไว้เปิดปิดไฟลูก Swimming pool กัน เห็นใน เว็บไซต์อ่ะเขามีแบบเหมือนน้ำพุอ่ะของเด็กอะน่าเข้ามาก ว้าว อันนี้ต้องมามาขัดเท้าก่อน
อ่าเย็น เนี่ย
ไปตรงนู้นกัน ทุกกันหนึ่งสองสี่ห้าไปก็ โรงแรมเอาเค้กมาให้ด้วยนะคะ เพราะเราบอกว่าเรามา celebrate วันเกิดนะ ดูนะนะ happy สุดๆเพราะจะได้กินเค้กสตรอเบอรี่ แต่ก่อนจะกินเค้กเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนโอเคไหมคะ โอเคค่ะ ทำท่า น่ารัก เราอยู่ที่
ตกใจแบบนี้มีก๋วยเตี๋ยวให้กิน
Happy Hour Executive Lounge นะคะ มีอาหารบริการให้ห้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะที่นี่ ที่นี่แอลกอฮอล์มีให้ครบทุกแบบนะคะ เบียร์ก็มี ค็อกเทลผสมเอง ตัวนี้มีขนมปัง มีขนมหวาน แล้วก็น้ำผลไม้ข้างบนด้วย ผลไม้ มีโคคัสนะ แล้วก็มีนี่ บะหมี่นะคะ ทำสดๆเลย
ชิมเครื่องปรุงสองอันนี้อร่อย
ได้ค่ะ
ตอนตะเกียบตะกี้ก่อนนะ
โอเค
ลองชิมชิมดูว่าเป็นยังไง ลองชิมก่อน
ซอสเนื้อเหรอคะ
ปะปิ๊ปะปิ๊สัญญาว่ามันอร่อย
เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังไปที่ shopping store กันไป mall กัน กดลิฟต์ชั้นสองมานี่เลย เพราะว่า mall นะมันทะลุห้างเลย แต่เราไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปิดหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้ว ไม่รู้เขาปิดเร็วไหม
เซเว่นชั้นหนึ่ง
ห้างค่อนข้างร้างเลย
เนาะ
อาจจะเพราะมันไม่ใช่เมืองใหญ่ได้ไหมไม่ใช่
เหงา
city ใหญ่อะ
ใช่
เดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างกันมีของกินน่าจะเยอะ
มันมันเหมือนเมืองเป็นเมืองใหม่คล้ายๆแบบโอไดบะอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
น่ารักเราหาเซเว่นอีเลฟเว่นไม่เจอแล้วก็เลยมาจบที่ร้านมินิมาร์ทนะคะ เหมือนร้านที่ชื่อว่าไลฟ์อะไม่รู้เหมือนกันคืออะไร แม็กเขาไปดูเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่มามี่กับนานะมาดูขนมอยู่ค่ะมีขายของกินเยอะแยะเลย ค่ะเจอเซเว่นสักทีหนึ่ง เมื่อกี้นานะซื้อขนมไปหนึ่งอย่างแล้วนานะเหลือโควต้าอีกหนึ่งอย่างไปเลย
เย้ เชิญค่ะคุณหนู
Princess เชิญค่ะ ลูกน่ารักมากค่ะ ลูกบอกว่าป๊าปี้มามีอันไหนไม่แพง น่ารัก พยายามเลือกอันที่ราคาแบบ ถูกๆ เพื่อที่ว่าจะได้แบบบิ๊กกับมามีจะได้ไม่เหนื่อยหาเงิน น่ารักมากเลยเนาะ ขอบคุณนะลูก หันหน้ามาหน่อยคนสวย คนสวยยิ้มหน่อย น่ารัก ขอบคุณนะลูก
มันมีดูขนมที่นะ
Birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday
birthday
Mommy
น่ารัก
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
น่ารัก ขอบคุณนะนะ ขอบคุณป๊าปี้นะคะ
ให้หมีเป่านะใช่ไหมคะ
มาเอาพร้อมกันไหมคะ
ให้หมีเป่าก่อน
หนึ่งสองสาม Happy birthday
Happy birthday
To you
เต็มหน้าเลย น้ำลายนะนะ
นะนะนะอวยพรให้มามีเร็วสุขสันต์วันเกิดมามีค่ะ
แต่แต่มันก็มันมีทำให้มันแข็งแรง
มองตาแล้วพูดมองตาด้วย
ให้มันแข็งแรงมีเงินเลยโลแล้วก็ชื่อติดตัวด้วยค่ะ
มีเงินเยอะๆเลยรวยแล้วก็มีชุดสวยๆใช่ไหมคะ มามีขอให้
แล้วก็มี
แล้วก็มีอะไร
องุ่นที่สดใส
เราขอให้มีองุ่นที่สดใสไม่เกี่ยวอะไรกับองุ่น <laughs> ขอให้นะนะสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะมามีจะพานะ ไปเที่ยวอีกอีกเยอะเลยโอเคไหม Happy birthday to
นานะเป็นคนปักเทียนเลือกเลือกที่ปักเทียนเองแล้วก็เป็นคนจุดไม้ขีดไฟเองด้วย
mommy
ใช่
เอาป้าเองเฉยเลย <laughs> ดูไปไปดู
นะคิสว่าน่ารักคิสมามีหนึ่งทีคิสมามีหนึ่งทีลูก
เอ้ยอะไร
love love ค่ะ
ขอบคุณป๊าปี้ขอบคุณนะคะ
จ้า